อ่าปลาทอดกับเมื่อวานแล้วก็ผัดถั่ว
จ้า สวัสดีค่ะวันนี้ตอนเช้าเก้าโมงค่ะ เก้าโมงสิบโมงกว่าแล้วตัวที่ป้าโทตื่นสาย สิบโมงยี่สิบ ตอนเช้า เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ก็เลยอาบน้ำตอนเช้าพนาวะ <laughs> พูดอะถูสบู่แบบใส่ผ้าถุงอาบน้ำป้าดโรแมนติกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่กัดอยู่ที่สวีเดนนะคะเนี่ย พี่น้องเมืองเด้อจ้า ธรรมชาติบัว อาบน้ำไทยไทยข้างสวนดอกไม้เนี่ยค่ะพี่
เอานี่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  นี่นี่ดูดิเดี๋ยวหุงข้าวนี่นี่
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูค่ะ ข้างสวนดอกไม้ ผู้สาวอาบน้ำค่ะ คนสุรินทร์อาบน้ำนะคะ เนี่ยใส่ใส่ยางอาบโอ้มีแห้งบ่ยาย
อืมเย็นสบายจังว่ะ
เนาะเย็นขอว่ามันคือสิเย็นมื้อนี้อากาศเท่าใดก็ฮึ
โอ้โห
ยี่สิบแปดหาสามสิบเบิ่งเด้อค่ะพี่ พี่น้องป้องปายเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> จำได้บ่น้องที่ว่าพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> มาเขามาเบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อ สาวสุรินทร์อาบน้ำ
ค่ะ ดอกไม้ก็สวยธรรมชาติ มีบักไม้พร้อม ผู้สาวก็งาม อาบน้ำใส่ผ้าถุงค่ะ เบิ่งเด้อจ้ะผู้ใดมัก <laughs> ล้างหอยตั้งตามไปอยู่ <laughs> โอ้เดปั๊บเขาเนาะมามาบอกว่าส่งสิ่งนั้นนะเดก็ไปแล้วย่ายอยู่แม่โอ้ลาลา <laughs>
นึกหลับตา
โรแมนติกมาก
โอ้สบายจัง
สวยค่ะสวย ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ป่าเขา ที่กัดอยู่ที่บิเยิร์นคุณล่ะ
อาบน้ำไม่ล้างตัวนี่ยังไงวะ
<laughs> สต็อกโฮล์มนะคะเนี่ย
พอแล้ว
สถานที่นี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หันหลังหันหลัง หันหลังแน่คุณนะ
เป็นนางแบบให้น้อง
ใช่ใช่ใช่ สาวสวยค่ะ เป็นนางแบบให้ ผิวขาว นวลผ่อง <laughs> เป็นยองใหญ่นะคะ
อืมผิวขาวเป็นจุดๆเลย
<laughs> โอ้ยเบาไป
พอแล้ว
ผู้สาวเจ้าก็บ่เป็นธรรมดาเด้อ อยู่ในกล่องนี่ยางงามเด้อค่ะพี่ กล่องซอยอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ โอ้ดอกไม้ก็ได้จากสีชมพูสีขาวสีหวานแหวว สุดยอดมาเด้อพี่พี่สุมาเด้อค่ะ หมากอันนี้ก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะนี่ หมากแดงๆนี่ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วมกข่อยก็จะกินข้าวค่ะ ได้ธรรมชาติได้ feel บ่ค่ะเนี่ยพุ่นนะข้าวหอมหอม
หุงข้าวนะจ๊ะ
อายหวนหวนอยู่พี่น้อง
หุงข้าวนะจ๊ะ
หุงข้าว
แล้วก็มีปลาเกลือ
เตาถ่าน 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 บ้านนอกเข้านี่ก็หุงแบบนี้เด้อเนาะซุมื้อนี่พากันหุงแต่หม้อหุงข้าวอยู่น้ำไห้น้ำหน้ากันหุงสิแล้ว ข้าวเจ้าเส้นไมสเตอร์ค่ะ เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนสวนกันมากินข้าวเมามอยกันวันนี้จะทำน้ำยาขนมจีนนะจ๊ะ
ปลาทอดนะจ๊ะ
ปลาทอดค่ะปลาทอด ปลายังล่ะปลาขี้โก้ตะมือพุ่น
นี่ เมื่อวานทอดเมื่อวานเย็น
เมื่อวานทอดมาอีก
อ๋อ เมื่อวานเย็น แต่เอามาจากนนอาบุเล่
อืมสุดยอด ปลากรอบๆ
ไอโซไม่อาบเหรอ
ตื่นเช้า สามจุดห้า
ฮะ
น้ำเย็นจะตาย
หลังจากนั้นก็จะกินข้าวค่ะอ้าวคนนี้ก็ยังไม่อาบค่ะบูรุ่นน่ะนะ
น้ำเย็นจะตายจะไปอาบทำไม
สาวลาวยังไม่อาบเลย โอ้ยน้ำเย็นเนาะสุดยอดเด้พี่
เฮ้ยเย็นสุดยอดเลยล่ะ
<laughs> จะอาบทำไม <laughs> เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นคนนี้ค่ะดูสภาพเลยค่ะน้ำไม่อาบเมื่อคืน
โอ้โห
<laughs> จากสาวสวยๆหน้าไม่ <laughs> หน้าไม่ล้างนั่นแหละค่ะเป็นจังสั้นละ <laughs> คนเมืองนอกเป็นจังสี่ค่ะพี่น้อง <laughs> คนเมืองนอกอยู่ประเทศใดเป็นคือกันกับประเทศทุกข่อยอยู่บ่ ข่อยก็เว้าไปเนาะเว้าบาปแล้วเนาะ <laughs> มือสวยก็สวยเยอะน้อยเอ่ยเนาะ โอ้ยหอมเข่าเนาะจ้ะหอมห่วยห่วยถึงในกล่องเอาโลดมาเด้อกะกินข้าว
เออ
กินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแก้วบักปลาแดก
เจ้าไปแดกไอ้อ้อทำมือเห็นเมื่อวานนี่หว่า
บ่ละ ยาเห็ดลงมาแต่มือพุ่นละมันก็อยู่อยู่ในหันละมีกระป๋องอะมันพอได้กินอยู่จ้า
โอ้
เดี๋ยวสิกินข้าวกันเด้อจ้าเด้อ
อ่ะ
แปลงโฉมแล้วไปตากรถเอ้ยตากใส่ผุนใส่ห้าวผุนจ้า
ซักก่อนดิ
เออตากใส่ห้าวมันแดดต่อไปเป็นรอบของพี่ซูบัดนี้
โอ้มีสิ่งให้ได้อาบ
ฮะ
มีผ้าถุงให้อาบอีก
เออเอาไป
จ้ามีมีมีตาก
นี่เอาพี่เพนไป
จ้าอาบโลดปั้นดีๆซะและก็ตากกันตัวมันจะเป็นหยัง
เราจะลากสายยางเขาไปไหนไปนะ
พี่สุก็เป็นบ้า มันบ้าพ่อกันได้อนี่สองคนนะ
โอ้โหลากอีกคนก็จะซักผ้าถุงอีกคนก็ลากสายยางหนีเออ โอ้
จักบูเจ้าเฮ็ดหยังกันเนาะสองเถ่านี่เนาะ เดี๋ยวพาไปตักบัวแบค่ะในป่าเอามาไว้ถ้ากินโยเกิร์ตหน้า
โอ้ไปบ่ไหวแล้วตาโบเบตาจังไดวะไป
ฮ้อน ตักเราก็ลงมาอาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวเจ้าก็ซื่นดอกเอ้ยเสียก่อนนี่กินข้าวลงเจ้าก็ไม่แห้งดอกไปตักป้อป้อสามสิบนาทีดอกย่างขึ้นไปฮอดกะชั่วโมงนึงไปกลับ อืม มองมองมองห้าวเลยเอ้ยเออตากมองเพนๆเลยค่ะ
เอามาจะตาแล้วจะสิอาบ
จ้า
ก็อาบเลย
โอเคนะคะเจอเจอคลิปหน้าเจอพี่สุ รอบต่อไปพี่สุจะอาบ
อาบสวน
สบู่ที่ใส่เลยเอ้ย
สวนมันสิ
สบู่